สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุขุสุขคนครับผม สวัสดีตอนสายๆพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมายามตุ่มปลาไหลครับผม ดักไว้สามหลังพี่น้อง มาแนะนำเหยื่อใหม่พี่น้อง เหยื่อที่เราดักกันหน้าแล้ง ต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับผมเพราะว่า หอยสลีกับไข่เรา มันเบิดฤดูแล้วพี่น้อง วันนี้เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผมช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งต้องใส่อีกเหยื่อหนึ่งครับผม เป็นเหยื่อปลามกพี่น้อง มกปลาใส่ทุกอย่างอะครับ ใส่พริกใส่ ปลาร้าน้ำปลาผงชูรส ใส่เบิดทุกอย่างพี่น้อง ใส่หมกคล้ายๆว่าเฮาหมกกินนะครับ หมกกินกับข้าวเฮานี่แหละครับ ผักคุณตูมีใส่ก็แฮ่งดีครับผม ผักขาผักชะอมนี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ไปพี่น้อง ยามตุ่มกันครับผม สวัสดียามสวยๆพี่น้อง พาพี่น้องมายามตุ่มปลาไหลครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเหยื่อพี่น้อง เหยื่อตุ่มปลาไหล หน้าแล้ง โอ้ยสภาพไม้ก็หกคักพี่น้องเอ้ย หลังแรกเป็นจั่งใด โอ้ โอ้ โบเบ เอา แม่นบ่ล่ะ หลังที่สองครับผม ใส่ไปรถได้มั้งมัน หกโพดบ่ บ่มีปลาไหล ที่สองกับเฝ้าพี่น้อง โอ้ยงานบ่นบัด เป็นสนมเลยพี่น้อง ข้างล่างมีแตะน้ำนี่ครับ หกขนาดพี่น้องเอ้ย สองหลังเลย หลังสุดท้ายครับผม ใส่ไปสามหลัง พูดนะโอ้ ลึกลึกลึก ใส่ไปมองได้ละ โอ้นี่ สองเต็มพี่น้อง สองเต็มครับผม เหยื่อหมกปลาพี่น้อง โอ้เห็นหมดนะครับ สองแต้มสวยๆเลยพี่น้อง เหยื่อเป็นเหยื่อ ปลาหมกนะพี่น้องปลาซิวปลา นั่นเท่านี้แหละครับ เพราะว่า ไข่กับหอยสลีเฮา เบิด ช่วงมันแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ต้องเป็น ปลาหมกครับผม เดี๋ยวเทพี่น้องเบิ่งครับผม นี่เห็นไหมครับ ปลาหมกหมกใส่ทุกอย่างแหละพี่น้อง หมกใส่บักพริกน้ำปลา ใส่ทุกอย่างคือเฮาสิหมกกินเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ได้การอยู่ครับผม สามหลังได้สองแต้มพี่น้อง ใส่กำลังผัดเลย เวลา ปลาซิวปลาขาวหน้าปลาอิหยังเฮานี่แหละพี่น้องปลาน้อยเฮานี่แหละ เอามาหมกครับผม หมกไก่ หมกใส่หม้อใส่หยังเฮานี่แหละพี่น้อง หมกคือเฮาจะหมกกินนี่ครับผม ปลาไหลสองแต้มครับผม ถือว่าหมันอยู่ครับ ถือว่าบ่เหี่ยว ครับ โอ้ใส่สวย เอาพี่น้อง คลิปนี้สั้นๆซ้ำนี่แหละครับผม มาแนะนำพี่แนะนำน้องสูตรอาหาร ดักช่วงหน้าแล้งครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ปลาไหลเขาเข้าหู้แล้วครับผม ต้องเหยื่อดีอีหลีเขาจังสิออกจากหู้มา กินเหยื่อครับผม เอาพี่น้อง ท้ายนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม กับเหยื่อเด็ดเฮา เหยื่อสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ หมกปลาซิว ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับ กับปลาไหลน้อยสองตัวพี่น้อง ใส่หมากคูนนี่แหละครับ กำลังผัดเลย ก็สิพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ